ที่พระมงค์จะประวันใหญ่สิริที่มัติเตโชชยสิทธิมหิศิมหาพุนาปลิเมตตาบุญญาิการสัพันตะวายมีวาลนะสมัตชัสสะพระวัตโตอรัตโตสมาสัพพุทัสสาวัตินสมาอาภูอิสาวัตนาลุภ่าเวนะภาษีสัญญาลุั่านาลุค่านะระตุรัตตามัชคานานาลุภาเวนะฉันพันทัก นางสีญานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสามปารามิตานุภาเวนะทัสามปารามิตานุภาเวนะทัสสปารมตปารามิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะุูพานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอินทานุภาเวนะพระนาณุภาเวนะเสยยะธรรมานุภาเวนะจตุราสีจิสาอสศะธรรมะ อนุภาเวนะนวัตโลกุตตะลัทมาอนุภาเวนะอัฏิกรรมัทาอนุาเวนะอัฏฐสมาปฏิญาอนุาเวนะชนะปิญญาอุาเวนะตตุสัญญาญานาอนุาเวนะทัสภาราญาณาอนุาเวนะสัมพันิสตญาณาอนุาเวนะเมตตาการุณิกรมุทิตาอุเบกขาอนุาเวนะสัมภะปาริตตาอผ้าเวนะรัตนัตตญยัสรนาอนุาเวนะทหัน สัพพะโละโสตุปัฏฐาวะลุคฐานตัวมัสสุปยาสาวินัสสัุขุสัมภะอันตรายามิวินัสสัุขุสัมภะสังกปปรุงหังสมิชันตุทีฆายุตารุนฐังโหตุสัตตาวัสสะชีเวนะสมังคิดโหโหตุสัมปทาอากาสัมปัปะแตวานะภูมิมิตรังกามหาสุขาสารัคตาเทวตาสัตตากุงเหอะอนุรักษณ์สุ ข้าวัตถุสภาพมังกรังลักันตุสภาพเทวตาสภาพพุทธานุภาเวนะสัทาสติพวันุเตาวัตถุสภาพมังคกรังละกัตุสภาพเทวตาสภาพธมานภาเวนะสัตยาุสติขวันุเตาวัตถุสภาพมังคกรังละกัตุสภาพเทวตาสภาพสังานุภาเวนะสัาสติพวันุเตนเพ้ัตถาพังกรังะนิวรณาปริตสาสานุภาเวนะันติาเตเพ้าวัตุสภาพังกรังะานิวรณาปริตสานุภาเวนะอัตราเตสติเวานุเต นวารีกษัตริย์นุมาพไวนะหันตะนาเต็มศักดิ์สมิงบทที่16นัตเทกันอัตตรายดีตังนาแล้วว่าท่าเมยยะนับปฏิจังเกอนาตังบุคคลด้วยคนธรรมิสุสิ่งที่ร่วงแล้วไม่คนไม่คนมน่งหว่าสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะท่าตีต่างฝันนัตตังปันตัาจากอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอับมาไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอับมาไม่ถึง ปัจจุบันน,นจะยโยทำบังตังตังวิปัสสติอาศังวิหารอาสังบุปฟังตังวิคารัตุพระดูอเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทำนั้นปัจจุบันไม่คนง,นงนี้นไม่คนแค่ไม่ในทำนั้นนั้นได้บุคคลนั้นภูเจริญทำนั้นหนึ่งจะให้บุคคลเถิดเชวะกินจับมัต่งฟังโพชัญญาเพราะละนางสุเวทึงทำความเหตุใน,น,นวันนี้แหละใครเล่เาจะรู้ความตายในวันรุ้งนัฮินโนสัพันลันเตนะมหาเสนีนะมัจุนา เพราะว่าความผิดเกี่ยวกับพวิมารผู้มีเศียรใหญ่ใหญ่นั้นย่อมไม่มีแกเราทั้งหลายเอ,เอวังวิหาริปัตติกังหอรัตตมะตัะตตนติตังตังเวทรัตเทกระรัตโตติสัตโตอัตติสเตมุนิติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกต,ติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เจ็บทางทั้ง,งกังวะและกรรมฐานนั้นแล้วว่าผู้มีอย่างดีถเจริญด้วยประกาศเฉลี่ยโอทิปิเรับพิมสังปเจฉันะปาทะ ฉลากทมโอมหิฉลาอนาติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วมคนความแก่ได้ไม่ได้พยาทิธงทำโอมหิพยาทิอนาดิโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะร่วมคนความเจ็บไข้ได้ไม่ได้มรณะธั่นโอมหีมาละนั่นอนาติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะร่วมคนความตายได้ไม่ได้สัมเพหิปรยหิพะนบเปรีนาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างตางกี่จะต้องได้คัดว่าของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไปกรรมวัดสะโอไมหิกรรมวัดทายาโตกรรมัดโยนิกรรมวัดปัญชุกรรมวัดปัสสิ ปาลาโนเรามีกรรมเป็นของของตัวนี้กรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแรงเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นผู้ที่อาศัยยังกรรมมังกริสฝากนิการานังวาระบาังวาตัสสาทายโทพวิสานี้เราจะทำลังอันใดไว้เป็นดุลหรือเป็นอเราจะเป็นทายาที่จะต้องได้รับของกำนังสืบไปเอวังอังิอริอภินันท์ก็จะเวจีพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างดีที่ค ที่8องค์วิหารธรรมาวิตาใหญ่งเมืองเมงสยการสาาราสวัสีิยังวิหรติเชตว่านอนาทิปิการสาระเจตาะลวงศสมวาพิผอุัมเตสพิะโพติพนับันพระทันเตติเตพิผุพระาวรวโตปัญจะโสสุพระวาวเอตังพระโวจั แตยักพิกาเวเจโตวิมุตติยาเสวิตายาภาวิตายาภาอมุิตายาญาณิกาตายาวัตุกตายาอนุจิตายาปริจิตายาสุสาวรธายาเอกาทัสสนิสสัสาปฏิการขากระเมเอกาทัสสสุขังสุขปฏิสุขังปฏิรุธขังนักปาปการสุขินังปาปปิมนุสสานัปิโยโหติอมนุสสานังปิโยโหติเทวตารักษันตินาสักคิววาทิสังวาตัง ขังวากามติภูมิวัตันติตังสมาธิยติภูมขังวันโนวิปัสสีทัิภิสัสมุโหกาลังกาโลติอุตลิงอัปปะติวิชันโตธรรมะโลกุปโกโหติเมตยะพิเทเวเจโตวิมุติยาอาศวิตาญาภาวิตาญาครองิกตายะญาณิกตายะวัตุกตายะอนุติตายะปาริจิตายะสุสังบารัตถาญาอิเมเฮการัสานิสังสาปิติกลางคาอภิ อนุทิศโสภาลณาเมตตาเจโตมิตริอภิธรรมทิศโสภาลณาเมตตาเจโตวิตริอภิธรรมทิศาภาลณาเมตตาเจโตมิตริกติหานกเลหิอนุทิศโสภาลณาเมตตาเจโตมิตริกติหานกเลหิอนุทิศโสภาลณาเมตตาเจโตมิตริกติหานกเลหิอหิทิศาภาลณาเมตตาเจโตมิตริกติหานกเลหิอนุทิศอนุทิศโสภาลณาเมตตาเจโตมิตริกติหานกเลหิอนุทิศโสภาลณาเมตตาเจโตมิตริกติหานกเลหิหิทิศา ภาลานาเมตตาเตโตวิมุตติกตะเมหิทิปันจหา,ากา,าริโนทิโสภาลานาเมตตาเตโตวิมุตติ สักเตสตาเวลายาปชาในิ้าวสุขิธนัมเบหารันตุสักเพปนาเวลายาปชานิ้าสุขิธนัมเบหารัตุสัตุตาเวลายาปชาในิ้าวสุขิธนัมเหารันตุสักแตุพลาเวลายาปชาในิ้าสุขิตนัมเบหารันตุสัตปพาเวลาปชาับหาันตัปาเวลาญปาสุนัมเาัตุกตราเวลิสุนมเหาตุสัต่ปุพพาเลาสพีนามเบตาเจโตุสัต่พา อินทิโยเวลายาปัจจานิคาสุขีกนังไปหารันตูสัพเปยุทิสาเวลายาปัจจานิคาสุขีกนังไปหารันตูสัพเพอริยาเวลายาปัจจานิคาสุขีกนังไปหารันตูสัพเพอนาลิยาเวลายาปัจจานิคาสุขีกนังไปหารันตูสัพเพเทวาเวลายาปัจจาน อ้าดีคาสุติกัลลังเวหารันตุสัพเพมานิสาเวลายาปจานิคาสุติกนังเวหารันตุสัพเพวินิปปติกาเวลายาปจานิคาสุติกนังเวหารันตุเมหิทธัสหาก็เลหินตที่สองพระรณาเมตาเจโตวิมุตติกตัมเมหิทธัสหากะเลหินตที่สองพระรณาเมตาเจโตวิมุตติ